อยากเห็นพี่น้ำหนึ่งผมดำ อุ้ยผม คือปกติน้ำหนึ่งไม่ใช่คนผมดำ อยู่แล้ว เป็นคนแบบผมสีน้ำตาลอ่อนๆเข้มๆ อืม ไม่เคยผมดำอะ แต่รู้สึกว่าถ้าตัวเองผมเข้มอะ น่าจะค่อนข้างดุ คือปกติก็เป็นคนหน้าดุอยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว ถ้าเกิด เหมือนพี่สไตลิสต์เขาแนะนำว่าถ้า ถ้าผมเข้มหน้ามันจะดุมากๆอะไรอย่างนี้ หน้าค่อนข้างจะแบบ คมเข้มเลย แบบในหัวเลยอย่างนี้ หน้าดูเป็นในหัวเลย เออ ไว้หนวดนี่คือในหัว ในหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลย ก็เลยแนะนำว่าให้ไว้ผมแบบ ถ้าอยากเป็นสีน้ำตาลก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอะไรอย่างนี้ หน้ามันจะได้ซอฟต์ลง เถื่อน โอ้ย คุณพี่ด่า <laughs> คุณพี่ใช้คำแรงจังเลยอะ ตกใจอะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ด่าหนูใช่ไหมคะ <laughs> ถึงหน้าหนูจะเถื่อนแต่จิตใจหนูอ่อนโยนนะคะคุณพี่ <laughs> สีเขียว มีเขียวนีออนด้วย คุณพี่ให้น้ำหนึ่งทำเขียวนีออนเหรอคะ ตายเลยทีเดียวเชียว ตายไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะ <laughs> ตอนใส่หมวกสิงโตให้ชาวียากไหมคะ ยากมากค่ะ เพราะว่า จะกัดอย่างเดียวเลย ระหว่างฉุดกระชากลากถือ ลากถือเลย ลากถูกันนะ ชาวีก็ไปกัดตรงที่มันเป็นสายยืดๆตรงเนี้ย แล้วน้ำหนึ่งก็แบบปล่อยหมวกโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็เลยแบบป๊ะ ดีดเป๊ะเข้าหน้าชาวี <laughs> แต่ว่าน้ำหนึ่งไม่ได้ตั้งใจ จริงๆนะคะเนี่ย
จังหวะมันหาเจ้ามวนเอาโคโลมีฮอตโอละนอบ่เข้าใจฮอดความหมายแต่ถึกใจตั้งแต่พอมองเศร้าจนบ่เหลือแค่เครื่องสายดีดขึ้นเป็นจังหวะโดดิโด โดดิโด โด